สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาวาดภาพเกี่ยวกับวันคริสต์มาส นะซึ่งครูแอนคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะชื่นชอบอยู่แล้วนะคะทุกคนก็จะมีจินตนาการของตัวเองว่าในวันคริสต์มาสเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะก่อนอื่นนักเรียนเตรียมกระดาษเลยนะคะกระดาษสมุดของนักเรียนก็ได้นะถ้าใครมีเทปกาวเนาะก็ แปะขอบนิดนึงเพื่อจะได้สะดวกในการระบายสีนะคะแต่ใครไม่มีก็ใช้วิธีการตีกรอบ แล้วค่อยระวังตอนระบายสีก็ได้นะคะอ่ะทีนี้ในวันคริสต์มาสเนี่ยแน่นอนนะคะนักเรียนก็แน่นอนว่าทุกคนจะต้องมีการวาดรูปซานต้าอ่าต้นคริสต์มาส หิมะ snowman พวกเนี้ยนะคะเราสามารถเอามาใส่ในชิ้นงานของเราได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะว่าการวาดเป็นยังไง เริ่มแรกนะคะนักเรียนวาดโดยการร่างแบบอ่าใครจะวาดอะไรก่อนก็ได้แล้วแต่เลยจัดองค์ประกอบภาพตามใจชอบนะคะแต่ในกรณีที่นักเรียนที่ยังไม่ถนัดหรือว่าไม่แน่ใจว่าเออถ้าเราใช้ปากกาถ้าเราพลาดเนี่ยก็คือพลาดแล้วพลาดเลยนะคะครูแอนแนะนำว่าให้น้องเนี่ยใช้ดินสอก่อนแต่ว่าถ้าใครที่มีความชำนาญ เราก็สามารถใช้ปากกาในการวาดได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นการวาดด้วยปากกาเลย ซึ่งการวาดร่างร่างคร่าวๆก่อนแล้วเราค่อยใส่รายละเอียด ใส่รายละเอียดก็เลือกรายละเอียดที่จำเป็นก่อนนะคะก็คือพวก เข็มขัดเสื้อรายละเอียดของเสื้อกางเกงรองเท้าพวกนี้น้องใส่ไปก่อนถ้าเป็นพวกรอยยับของเสื้อผ้าเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มทีหลังได้นะคะอ่านี้นี่ลักษณะของอ่าภาพรูปซันต้า นะคะซันตาคลอส อ่าซันตาคลอสพุงยุบนิดนึงอ่าแล้วแต่แต่ว่าซันตาคลอสก็จะอยู่น่ารักนิดนึงนะคะตัวป้อมๆอ่ารายรายละเอียดด้านหลัง น้องสังเกตได้ว่าเวลาเราวาดอ่าต้นคริสต์มาสด้านหลังนะคะเห็นไหมคะเขาจะมีการวาดรูปร่างเป็นสามเหลี่ยมก่อนนะคะรูปดาวเหมือนกัน แล้วค่อยใส่รายละเอียดทีหลัง นะคะเราถ้าไม่แน่ใจเห็นไหมภาพนี้เขาจะไม่แน่ใจเขาอ่าไม่แน่ใจน้องก็สามารถร่างด้วยดินสอคร่าวๆไว้ก่อนแล้วเราค่อยลงปากกา จริงๆถามว่าจำเป็นต้องใช้ปากกาไหมแล้วแต่นะคะแล้วแต่ถ้าใครบอกว่าหนูไม่มีปากกาหนูก็ใช้ สีไม้ในการตัดเส้นก็ได้นะคะนี้สวยงามนะคะเป็นภาพที่มีการวาดได้ละเอียดนะเห็นไหมเพิ่มรายละเอียดทีหลัง ส่วนใหญ่ที่ครูแอนเจอนักเรียนก็มักจะมีปัญหาในเรื่องของการวาดต้นคริสต์มาสอ่าบางคนบอกว่าวาดแล้วทำไมไม่สวยอ่ะเมื่อกี้นะคะพื้นฐานคือวาดด้วย ภาพสามเหลี่ยมแล้วค่อยใส่รายละเอียดนะคะอ่าต่อไปก็จะเป็น ถุง อ่า ถุงของขวัญกล่องของขวัญ ที่คู่ไปกับ อ่า ที่คู่ไปกับซันต้านะคะอ่าหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าใครใช้ปากกาน้องก็ลบนิดนึง นะลบรอยดินสอออกให้หมด แล้วเราก็จะมีการลงสีทีนี้การลงสีเนี่ยเอ่อเราก็จะมีการลงสีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนักเรียนอ่ะร่างเสร็จนะคะ พอน้องร่างเสร็จปุ๊บลงสีใช้สีไม้ในการลงซึ่งการใช้สีไม้ก็อย่างที่บอกไปว่า นะคะแป๊บนึง การใช้สีไม้ก็อย่างที่บอกไปก็คือว่าเราจะมีการไล่น้ำหนักสีเหมือนที่เราเคยเรียนไปก่อนหน้านี้นะคะซึ่งการไล่น้ำหนักสีมันจะทำให้ภาพของเรา มันมีความสวยงามแล้วก็ดูมีความเหมือนจริงดูเป็นมิติมากขึ้นนะคะอันนี้ก็จะมีการลงสีไม้ ประมาณนี้นะคะ อ่านี่เห็นไหมคะ ใช้สีเข้มกลางอ่อนด้วยกัน ค่ะนักเรียนวาดตามไปได้เลยนะ น้องวาดตามไปได้เลยใครที่บอกว่าไม่อยากวาดตามแบบที่ครูให้ตัวอย่างไปนะคะนี่ นักเรียนก็สามารถจินตนาการเองได้นะคะน้องจินตนาการได้เลย ว่าในสิ่งที่เราอยากให้มีในชิ้นงานของเรา อันนี้เป็นตัวอย่าง อ่ะวาดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ นะคะสังเกตได้ว่าจะมีระยะด้านหน้าและด้านหลังเห็นไหมคะด้านหน้าจะมีความชัดเจนตรงนี้ด้านหลังก็จะมีภาพที่ดูเล็กลง ต้นไม้ที่ดูเล็กลง แล้วก็มีการไล่น้ำหนักสี นะคะนี่คือจะเป็นขั้นตอนการเก็บรายละเอียดแล้วนะคะ ลองไปวาดกันดูหรือว่าใครบอกว่าหนูคิดไม่ออกหนูหา หาแบบในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะน้อง search ไปเลย หาแล้วก็หาภาพที่เราชอบหรือว่าใครจะเอาภาพมาจัดองค์ประกอบตามใจชอบของเราก็ได้ให้มีตัวละครหรือว่าเนื้อหาเกี่ยวกับวันคริสต์มาสให้ตรงกับหัวข้อของเราแค่นั้นเองนะคะ ภาพก็จะได้ประมาณนี้ เก็บรายละเอียดโดยการใส่สีเข้าไป น้องสังเกตดูว่าพอเรามีการไล่น้ำหนักสีเข้าไปเนี่ยในชิ้นงานของเราเนี่ยหัวข้อที่เราได้เนี่ยมันก็จะดูมีความเหมือนจริงขึ้นอ่าดูมีความเหมือนจริงขึ้นดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะมีการแทรกสีเข้ม กลางอ่อนเข้าไป อ่าทีนี้ก็จะเหลือแค่ท้องฟ้า ไม่ต้องไปเน้นเข้มเยอะเพราะว่ามันอยู่ด้านหลังนะคะ เริ่มจะสมบูรณ์แล้วเห็นไหมคะ งานชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นงานชิ้นที่สองซึ่งนักเรียนก็วาดลงในสมุดของตัวเองได้เลยนะคะนักเรียนเขียนหัวข้อว่างานชิ้นที่สองวาดภาพวันคริสต์มาสอ่าตามจินตนาการนะคะหาตัวอย่างเพิ่มเติมได้ใน อินเทอร์เน็ต นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูให้น้องดูในคาบที่เราเรียนออนไลน์กันส่วนคนที่ ดูคลิปตามหลังน้องก็สามารถทำ ทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะหรือว่าใครจะจินตนาการเองก็ได้นะคะน้องสังเกตดูท้องฟ้าจะเป็นสีดำภาพนี้บ่งบอกว่าเป็นช่วงเวลาตอนไหนคะ เป็นช่วงเวลาตอนกลางคืนนะคะ มีการใช้ท้องฟ้าสีดำแทรกด้วยสีฟ้า บ่งบอกว่าเป็นช่วงเวลาตอนกลางคืนอ่าซันต้ากำลังจะไปแจกของขวัญ ในช่วงเวลาตอนกลางคืนตอนที่เด็กๆหลับแล้วเห็นไหมคะมีการใส่จุดๆจุดๆก็เปรียบเสมือนอะไรคะ รายละเอียดของท้องฟ้าดวงดาวได้ไหม อาจแทรกไป ภาพที่ได้อ่านักเรียนดูนะคะภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็สามารถดึงกาวตรงนี้ออกได้เลย นะอ่ะฝากไว้เป็นการบ้านของนักเรียนนะคะสำหรับงานชิ้นที่สองวิชาศิลปะน้องไปวาดลงในสมุดของตัวเองได้เลยนะคะ สำหรับภาพนี้อ่ะแควนขอทิ้งท้ายไว้ด้วยภาพนี้นะคะ สวัสดีค่ะ